หลวงปู่ซุน ติกขปัญโญ วัดติกขมณีวรรณ หรือวัดบ้านเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม พระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่เลืองวิทยาคม มีพลังจิตแก่กล้า มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคอีสาน และทั่วประเทศรูปหนึ่ง ท่านเป็นคนใฝ่รู้ และมีใจเอนเอียงเข้าหาพระธรรมตั้งแต่ยังเด็ก ท่านจึงเข้าบรรพชาเป็นสามเณร โดยมีพระอาจารย์สีดาเป็นผู้บรรพชาให้ และท่านได้ออกธุดงค์เพื่อศึกษาหาความรู้ตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่เป็นสามเณร ต่อมาได้อุปสมบท โดยมีพระครูอินทวงศาภิบาลเป็นพระอุปัชฌาย์ และได้ศึกษาวิทยาคมเพิ่มเติมจากหลวงปู่สมเด็จลุน แห่งนครจำปาสักประเทศลาว ทำให้หลวงปู่ซุนมีความรู้ความสามารถเขียนอักษรลาว ขอม และอักษรไทยได้อย่างแตกฉาน ในเวลาต่อมาชื่อเสียงของท่านโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันจะมีคณะศรัทธาญาติโยมจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบนมัสการ รับฟังธรรม ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ และเช่าบูชาวัตถุมงคลของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ พระเนื้อชิน ตะกรุดโทน หรือตะกรุดคู่ที่เข้มขลังกันอย่างล้นหลาม ยุคสมัยนั้น ราคาเช่าบูชาวัตถุมงคลตะกรุดหนึ่งดอก เท่ากับทองคำหนักหนึ่งบาท วัตถุมงคลของท่านเป็นที่นิยมทุกรุ่นและค่อนข้างหายาก โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือน ลักษณะเป็นเหรียญดอกจิก มีพุทธคุณเด่นรอบด้าน ป้องกันภยันตรายได้รอบทิศ และยังช่วยเรื่องแคล้วคลาด คงกระพัน มหาอุด เมตตามหานิยมดีมาก จำนวนการสร้างไม่น่าจะเกิน ห้าร้อย เหรียญ จัดเป็นเหรียญหนึ่งที่นักสะสมนิยมพระเครื่องสายอีสาน ปรารถนาไว้ครอบครองทั้งสิ้น และพระเนื้อชินของท่านก็เด่นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก ท่านมรณภาพในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี พรรษา ห้าสิบหก ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ